90 ของ BG ปทุมเป็นเมวินโรเลนเซนนะครับอย่างที่บอกเนี่ยครับผังการยืนนะครับ BG ยืน 4-2-3-1 นะครับขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับ
เริ่มเกมครับจากขวาไปซ้ายตามหน้าจอที่คุณกำลังชมอยู่นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เริ่มเกมก่อนอย่างแรกคุณต้องดูสภาพสนามนะครับ มีฝนตกลงมานี่หนักๆเลยเนี่ยชั่วโมงครึ่งครับ โรเจอร์ครับโอ้คือหลังกลับมาซูเล่อ้าวสั้นแล้วครับชนะทิพย์ไปแล้วชนะ ทิพย์ยังไม่ยิงครับดึงเข้าขวาเอาไงดีไหลมาตรงนี้จับเมลวินเข้าไหมแม่ไม่มีเหลี่ยมยิงแล้วครับโอ้โห ไม่ผ่านครับด่านแรกไมเยอร์ครับคว้าไว้ได้
ชนาธิปแทรกเข้ามาแทรกแล้วยึกหนีนะครับ แล้วมองเปิดให้กับเมวินโรเลนเซน ยิงลูกนี้เบาไปหน่อยครับไปตรงตัวของเมเยอร์
ซ้ายมาใหม่เอเมซ่าเจอชนะทิพย์โอ้โหตัดล่างเอาไปได้แต่ชนะทิพย์ต้องเอาให้รอดก่อนครับแล้วก็รอดมาแล้วจริงๆความเร็วเป็นต่อให้มาตรงนี้ทะลุแล้วครับเมลวินไปต่อก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูธงเมลวินยิงลูกนี้ไปก่อนแล้วครับ1-0ครับประตูที่2ในชีวิตที่เจ้าตัวยิงใส่โบรุสเซียออกขอไปเคยเล่นงานใส่ดอร์ทมุนด์มาได้แล้วนะครับแต่นี่จะเป็นประตูแรกที่เขายิงใส่ดอร์ทมุนด์ได้นะครับ
วันนั้นอายุ 19 ยังมีการตัดสินใจกับเบรเมนไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าดีมากนะครับเพื่อเปิดพื้นที่กับธีรศิลป์ได้ ครองบอลครับ
โอ้
เดี๋ยวดูให้จบช็อตนี้ก่อนนะครับ ดูครับยิงง่ายๆเลยครับเสียบเสาเข้าไปครับ เบรวินโรเลนเซนนะครับ
รอยเยอร์สั้นตัวแบ็คขวานะครับพยายามจะกระแทกแล้วพยายามจะเบียดแล้วแต่เอาไม่อยู่ เกมนี้เป็นเกมที่5นะครับที่เจ้าตัวลงสนามพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ4เกมแรกเนี่ยตอนนั้นเจ้าตัวยังเป็นดาวรุ่งอยู่ครับอยู่กับเวเดอร์เบรเมน ก็เมื่อสัก10 ปีที่แล้วครับ
1-0 นะครับ BG นำโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ
ปลุกเสือตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วครับตีหัวนำก่อนแล้วครับนาทีที่15โอ้ทะลุมาแล้วครับยูเลนบรันมา 2-1 ด้วยบรันเอียงแล้วให้ย้อนหลังแต่ยิงลูกนี้โอ้ยไม่เข้าครับ
แทงสวยมากนะครับแต่จะเหลื่อมล้ำหรือเปล่า
ไม่ลาม มีตัวไกลนู่นนะครับแต่ดูลูกนี้ครับ
โอ้โห ยิงกะเหนือชั้นด้วยนะครับ ดูครับ สัตว์ตรงนี้ของหมายเลข27นะครับคาริมอเดเยมี่นะครับ
บอลมันย้อนหลังไปหน่อยนะครับกว่าหน่อยหนึ่ง
36 36แต่ว่าเป็น36ที่ยังเล่นอยู่
สาหินต้องเรียกพี่ครับเราไปต่อครับตรงนี้ด้านขวาขออยู่แต่ยิงเองไม่มีอะไรครับสรานนท์รับเอาไว้ได้โอกาสได้เล่นครั้งแรกในเกมนี้นะครับ
ดูจังหวะลุยลูกนี้กันก่อนครับมูโกโก้ไปเข้ามือสรานนท์อนุอินนะครับยิงเบาไปด้วยครับ
เมลวิน ขอกลับมาในครับศิวกร ธีรศิลป์ ใส่ไหมซ้ายขอสักทีแต่ว่าข้ามคานครับ
โตนุสุดานะครับดูครับซัดซ้ายลูกนี้ระยะมันอาจจะใกล้ไปด้วยครับ ได้ยิงเหมือนกันนะครับกาคุโตะ
BGPU นะครับ ประกอบกับว่ามีจังหวะที่ได้สวนด้วยดูดอร์ทมุนด์บ้าง หลานพักอกแล้วดีดมายังไม่ได้ครับ มีหลุดมือให้กรี๊ดเล็กๆแต่สุด
จังหวะนี้กันก่อนนะครับรันเอาบอลลงได้สวยแล้วดีดเนี่ย ดีดเหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่นะครับเบาไปด้วยแต่ว่ารับแล้วมีกระชอกครับสรานนท์ เหมือนยัง
มาเร็วเหลือเกินเมลวินต้องเอาตัวรอดครับเล่นสั้นๆ ไปแล้วเมลวินเน่งๆครับธีรศิลป์ขอมงได้แล้ว2-0โอ้โห ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับแม่ เล่นนี่ก็กดสูตรเลยครับ
ธีรศิลป์เนี่ย
โยนแม่นแท้ครับ ในเรื่องตัวประกบเข้าไม่ถึงก็ส่วนหนึ่งครับแต่โยนแม่นเหลือเกิน โอ้โห สุดๆ
เนี่ยครับ
กด L2 วงกลมแล้วสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละครับหายเลยครับ โอ้โหจ่อขนาดนี้รับได้ให้มันรู้ไปครับ
อีกหนึ่งประตูก็จะยิงเท่ากับเคลตันซินวาแล้วนะครับ ขึ้นไปเป็นอันดับ2ตลอดกาลของไทยลีกนะครับ เบอร์1เป็นเฮลเบอร์ตี้
โอ
เฟอร์นันเดส้ครับ
จากลูกเตะมุมครับ โอ้โห ผิดไปเยอะ เรียบร้อยครับ ฟังให้ดีครับจบครึ่งแรกไปครับ BG นำดอร์ทมุนด์ 2-0 ไม่ได้โดนสอยด้วยครับไม่ได้โดนกดด้วยเนี่ยขออนุญาตใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนเล่นเปลี่ยนกันทั้งทีมทั้งสองข้างเลยครับ อ่ะว่ากันไปนะครับ อ๋อซูเปอร์สตาร์ของทางฝั่งดอร์ทมุนด์มาแล้วครับทางด้านของเซบาสเตียนฮัลแลร์นะครับมาแล้วครับอีกครั้งหนึ่งอ้าวฮาแลร์มาแล้วครับฝากมาเหลี่ยมนี้บังไว้ก่อนแล้วไหลอ้อมสวยมากยิงเซฟเอาไว้ได้ครับ โอ้โหจะมายิงอะไรกันง่ายๆล่ะครับจ่อแบบนี้ก็ไม่ให้ครับเซฟอยู่
ดู ช็อตเซฟของ พิสารดอกไม้แก้วนะครับ ยิงตรงนี้นะขาเซฟปฏิกิริยายังเร็วอยู่นะเป็นมือนะครับขออภัย
ครับ
พุ่งแล้วไปทำในพื้นที่สุดท้ายเอานะครับ แต่มุมมาลูกนี้ได้มงแต่ว่าไปตรงตัวพิสารดอกไม้แก้วนะครับ
จารุเต็มมุมนะครับเปิดด้วยซ้ายโค้งมาเสาไกล เวทวายขวางไว้ได้นะครับ เปิดอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โห รอดไปครับเหยียดไม่ถึง
ดูครับคอสเข้ามาลูกนี้ นิดเดียวจริงนะครับ โอ้ถ้าสกิดนี้เปลี่ยนเลยเหมือนกันนะ วัดระยะได้เองเลยเทสได้เลย
คือจะบอกว่าถุงมือไม่ดีไม่ได้นะครับจังหวะตรงนี้ไปแล้วครับโอ้เข้ากรอบเขตโทษดึงเข้าซ้ายเจริญศักดิ์ไหลมาเน่งเน่งยิง ไม่เข้ากรอบครับ แม่
ดึงหนึ่งจังหวะเลือกไหลขึ้นกลับมาให้กับสันติภาพจันง่อมแล้วซัดเลยครับ
เร็วในพื้นที่แคบก็เสร็จแล้วครับคามาร่ายกมาเฟรดดี้เอาตัวรอดไปได้อาครับซ้ายมีขวาก็มีให้ใครครับซ้ายกับขวาให้ไหมให้ขวามาเน่งเน่งเน่งเหลือเกิน 3-0 แล้วเจริญศักดิ์วงกรครับทำได้โอ้โห จะหล่อจะเท่ดีแล้วครับเนี่ย
โอ้ ดูครับไม่ล้ำนะครับแล้วเลี้ยงลายดีมากเลยครับเหลือคนเดียวก็เสร็จเลยครับแบบนี้ ยึกหนึ่งจังหวะแล้วให้มาตรงนี้นิ่มๆเลยนะครับ แล้วยิงเลือกเลยครับเจริญศักดิ์วงกร โอ้มีเวลามีพื้นที่ มีเหลี่ยมด้วยนะครับ
คือตรงนี้ ยังไงต้องได้ยิงก่อนนะครับนั่นคือสิ่งแรกเลยครับ คือถ้าเกิดว่าบอลที่ไปอมไว้เนี่ย ใครออกมาแล้วสมมติใครอมนานจนล้ำหน้าไปหรือว่าไม่จ่ายบอลจนอดยิงเนี่ย
เสียของ เอาครับเกมนี้เนี่ยนักเตะใหม่ของบีจีเปิดตัวได้2ประตูเลยนะครับ
ครับ
เบวิโรเลนเซนกับเจริญศักดิ์เด็กใหม่ที่เคยเป็นเด็กเก่าเลย
<laughs> แล้วจังหวะจะโต้ตอบเฟรดดี้เสียบอลแล้วครับอ้าวไปหยุดเล่นเฟรดดี้โดนอัดแหลยิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับมาไปหยุดเล่นหน้าปากประตู โอ้โห
นี่ครับยอดผู้ชมเกมนี้ 14,114 คนนะครับ ถือว่าเป็นยอดที่แบบยอดเยี่ยมมากๆครับ โอ้นี่ตัวเลขก็มีความหมายด้วยนะ
ใช่ครับ ลองยิงจริงๆด้วยแต่ก็ยังปลิวข้ามคานไปครับ
โค้งมุดเลยเหมือนกันนะครับดูครับบอลโค้งเร็วนะครับ แต่มันใกล้ไปหน่อยครับ
ในสนามหลุดมาแล้วสี่ไม้สี่หรือเปล่ายิงลูกนี้โอ้โห4-0ครับหลุดมาเนี่ยมุมคล้ายๆเดิมเลยครับแล้วก็หายฟับเข้าไปผลเดิมครับเจริญศักดิ์วงกร
เล่นเป็นเฟรดดี้โอเวอเรสต์แล้วนะครับที่ให้บอลมา แล้วดูครับ ขยับยิง
ลูก
ยิงยัดเลยครับ
แรกเสาไกล ลูกนี้นี่ก้มหน้าแล้วเห็นเสาแรกเปิดเยอะครับ หลอกยิงซะเลยครับ โอ้โหตัวริมเส้นความเร็วที่ต้องการ ก็ตอบโจทย์นะครับ
สิ่งที่บีจีรอเหมือนกันนะครับเกมริมเส้นที่มีปัญหามาตลอดเหมือนกันทั้งเกมรับและรุกนะครับ
แม้ว่าสรีระจะดูเล็กทั้งคู่ก็ตามนะครับ แล้วก็จบไปครับ90 นาทีถ้วนๆเลยนะครับ ปิดในครึ่งหลังไปเนี่ยเพิ่มอีก2ประตูนะครับทำให้ทั้งเกมเมลวินครับแล้วก็เทียสินแดงดานะครับนั่นคือครึ่งแรกครับ
อีก2ประตูก็เป็นเจริญศักดิ์วงกรในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับ